สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับตอนนี้เกม Minecraft นะครับ วันนี้เราก็มาต่อกับWizard Academy การผจญภัยของพ่อมดน้อยของเรานั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยว part นี้เราจะเล่นให้ไปถึงปุ่ม Challenge 6 เลย <laughs> ปุ่ม Challenge 6 ไปถึงสิ้นสุดของด่านนะครับ เราดูว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนเชียวนะครับ จึบ จึบเงียบ อึ๊บ ชิวๆครับ ชิวๆโอ้โห ชิวนะครับ หลังจากที่ฝึกฝนจากด่านเมื่อกี้มาแล้ว ทำให้เรารู้ว่าเราต้องกระโดดยังไง อึ๊บ อึ๊บ โอเค ขณะวันที่ผมอัดนี้ก็เป็นวันอังคาร วันอังคารตอน 9 นาฬิกานะครับ ก็ โรงเรียนผมมันม.ปลายเขาให้ไปเรียนตอนเที่ยงนะครับ ก็เลยตื่นมาอัดคลิปเลยนะครับ ตื่นแบบไม่ค่อยอยากตื่นเท่าไหร่ แต่ก็ตื่นเถอะ โอ๊ะ เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย โอ้ย จะพูดเรื่องโรงเรียนกันในตอนเล่นเกมทำไม ฮึบ จึบ โอ๊ะ ไม่ถึง อะไรวะ ชมนิดชมหน่อย เป๋เลย อ่ะ ฮึบ จึบ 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 โอ้ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา ทำไมเราถึงโดดไม่ได้ อึบ จึบ ไป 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 ฮึบ ฮึบ โอเค ก็ไม่ต้องเบรกนี่หว่า ไม่ต้องเบรกก็ไปได้ ฮึบ จึบ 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 โอ๊ย สรุปว่าไปยังไงให้มันพลิ้วเหมือนเมื่อกี้เนี่ย โอเค ฮึบ ไป เอ้ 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 เอ้ย เอ้ย จึบ อ้าว โอ๊ย เอ้ย มันก็จะหมด challenge 6แล้วเนี่ย เอ้ย จะหมด challenge 5แล้วว่ะ เอ้ย เกือบ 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 เราไม่อยากจะสิ้นชีพตอนนี้ อ้าบ เกือบ จึ๊บ จึ๊บ นี่ไง ไป challenge 6 แล้วนะครับ challenge แล้ว อ้าว Skyland Skyland มีอะไรไหม พูดเป็นคนจีนไปได้เลย โอเค นี่ อะไร vertical movement disable no moving down โอ้โห คืออันนี้ไม่มีพื้นเลย คือตกไปตายแอะแน่นอนเลย โอ้ ข้างบนนี่สุดยอด อ่ะ อ๋อ ผมขออ่านทริปแป๊บหนึ่ง อ๋อ medium เล็ก มัน broken อีกแล้วอะแต่ว่ามันไม่ได้ broken แบบ เหมือนอันเมื่อกี้นะที่แบบต้องวิ่งวิ่งกระโดด อันนี้แบบ พอไปได้อยู่นะ นี่ โอเค เขาบอก medium medium แปลว่ามันไม่ไกลมาก ตกน้ำตายไหม โอเค ไม่ตาย น้ำปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวขอสำรวจหน่อยซิว่าเราจะต้อง ไปข้างบน ต้องไปตรงนู้น checkpoint อยู่ข้างหน้า โอ้โห มันเล็กอะ โอเค โอ้โห ชิลมาก โอ้โห ลาวา เหยียบ checkpoint หลังจากที่ผมดูคลิปที่แล้วเมื่อกี้ผมตาถั่วมากๆเลยนะครับ ปุ่มอยู่ใกล้ตัวแต่หาไม่เจอนะครับ ก็ลนๆกันไป โอ้โห เอ๊ะ นี่เราต้องขึ้นไปจริงดิ ขึ้นก็ขึ้น ปึ๊บ เดี๋ยว ไม่ใช่ ผมยิงขึ้นทำไมเป็นอย่างนี้แล้ว โอ้ มืด มืด มองไม่เห็นทาง เอ้ย ไปยังไง เฮ้ย ไปยังไงเนี่ย มันไม่มีเกาะละแวกใกล้ๆแล้วเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ หรืออะไรไง งง ผมยิงขึ้น เอ๊ะ จริง มันให้ยิงขึ้นไปเลยเหรอ เนี่ย มันไม่ยิงขึ้นให้มันตรงอย่างเดียวเลย มันอะไรเนี่ย ให้จ่อมลาวาลงไป ไม่จ่อมนะ ไม่แต่ก่อนอันนี้ผมว่าผมเห็นเกาะอะไรบางอย่าง เฮ้ย เฮ้ย ผมเห็นทางแล้ว ผมเห็นเวแล้ว แล้วไง เราจะทำยังไงถึงจะไป อ๋อ เรามีทักษะพากัวอยู่ ฮึบ โอ้ โอ้ย เลย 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 ฮึบ ฮึบ เอา เราต้องกระโดดขึ้นเหยียบเพลน แล้วเราค่อย สร้างทางต่อ นี่มันจะตรงเป๊ะเลย ฮึบ จึ๊บ จึ๊บ รอบนี้เราต้องใช้สายตาให้เยอะที่สุด โอเค พอดีเลย โอ้โห มีลาวาเป็นเสาเลย checkpoint ไม่มีนะ checkpoint อยู่ข้างบนหรือเปล่า อ้อ นี่ไงเหยียบ แอะ โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย มีป้ายด้วย นี่ ถ้าคุณตกลงไปมันจะฆ่า อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราตก เราก็จะตายใช่ไหม ถ้าเราตกลงมาจากไอเนี่ยสิ่งก่อสร้างมันจะฆ่าเรา นะ เริ่มจากอะไรก่อนดี ผมเริ่มจากสีน้ำเงินละกัน ไม่รู้มันเริ่มจากสีอะไรดี แต่เริ่มจากสีอะไรก็ต้องไปถึงต้นไม้ให้ได้แต่ผมขอดูสีน้ำเงินหน่อยละกัน มียาแทรกๆสีน้ำเงินไม่มีอะไรเราต้องไปตึกสีแดงเพราะผมเห็นบันได โอเค โอ้มีฟาร์มนาด้วยเอ้ยฟาร์มข้าว นี่ ก็ดูเป็น map ที่ เรียกได้ว่าใกล้จบแล้ว นะครับโอเค checkpoint อ๋อ เขาไปตรงนู้นนี่เอง เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาใหม่ดีกว่าทางรู้สึกว่าทางมันผมว่าผมยิง เรียกว่าไง ผมยิงออกไปไม่ถึงเกินไปเห็นไหมไม่ถึง อึบ อึบ จึ๊บ ถ้าเราตกเราจะตายไหม โอ๊ะก็ไม่ตายนี่หว่า ก็ดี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 แต่ว่าผมว่าผมว่าเราตายดีกว่านะ คือมันเสียเวลาขึ้นน่ะ โอ้แค่นี้ก็รู้สึกว่าเสียเวลาไปมากมาย ปุ่มปุ่มปุ่ม โอเค รอบนี้คงผ่านนะเพราะเมื่อกี้ โอ้ยตายดีกว่าไหมเนี่ย ถ้าตกเราไม่ตายนี่ ตายแล้วไปเกิดตรง checkpoint ดีกว่ามั้งเนี่ยโอ้ตาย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  ตายลูกเดียวเลยวันนี้ ไปต่อวันนี้จะไปผ่านไหมเนี่ย อึบ อึบ อึบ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  โอเคผ่านแล้ว มีทางขึ้นไหมครับไปทางไหนล่ะครับออกมาทางนี้ มันต้องสลับระหว่างตึกกับตึกโอ้โห แป๊บหนึ่งอึบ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 ต้องเอาตัวแทรกซอกตึกเอ๊ะนี่ไง มีอะไรไหมไม่มีโอเค โอเคเราต้องไปตรงนู้นโอ้โห ฮึบยิ่งสูงยิ่งอันตรายโอ้โหถ้าเราตกลงลาวาจะเกิดอะไรขึ้น เราน่าจะตายแอะทันที กึบโอเค เป็นการก่อสร้างที่ ไม่รู้เหมือนกัน โอเคปึ๊บ สงสัยสถาปนิกที่นี่เขาคงจะทำงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> ตึกเป็นรูพุน โอ้โห อยู่ห่างไกลกันยัง โอเค จึบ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  เราต้องไปตรงนู้นใช่ไหม อึบอึบอึบ โอ้รู้สึกว่าจะง่ายกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะครับง่ายกว่าตอนด่านตึกเยอะแยะเลย ด่านตึกนี่คือแบบนรกแตกเลยนะครับ โอ้โห มีเป็นรูเลยครับเราจะเข้ารูไหนเนี่ยผมจะได้ปุ่มมันอยู่กระไดนี้ปะ เอาละครับเราต้องมานั่ง puzzle อีกแล้วเหรอ มีอ๋อมีทางอื่นมีทางอื่นอยู่ โอ้โหมันอะไรเนี่ยมันวุ่นวาย แค่จะมาเอาทองนี่มันวุ่นวาย อันนี้ต้องเอาบันไดข้างหน้าโอเค โอเค แล้วเราเอ้ยเราต้องหาทางขึ้นดิ ขึ้นบันไดข้างหน้าเราโอเคตรงไป กึบ โอเคทางอยู่ข้างหน้านะแล้วพอเราโดดไปตรงถึงดาดฟ้าสีแดงปุ๊บแล้วก็โดดไปต้นไม้แล้วก็ไปน้ำแข็งแล้วก็ไปตึกนู้นแล้วก็ ไงต่อนี้ก็ต้องมาดูกันไป เย่ โอ้ โอเคผ่านแล้ว โอ้เดี๋ยว โอ้โห มี checkpoint ให้ตรงนี้ด้วยอ่ะเยี่ยม เราต้องโดดไปตรง ต้น jungle จึบจึบจึบ map รู้สึกว่า easy เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ easy แล้ว โอเค ตายดีกว่าผมขี้เกียจปีนละ โอเครู้สึกว่ารวดเร็วทันใจ โอ้โหผมว่า ผมไปข้างล่างดีกว่า คือไปข้างบนรู้สึกว่ามันติด อึ๊บอึ๊บโอเค เหยียบ แล้วไงต่อ ล็อกเอ้ยไม่ใช่ lock up look up อ่ะอ๋อ โอเค look up แล้ว เราต้องไปน้ำแข็งใช่ไหม ผมว่าผมต้องเข้าไปตรงรูรูนั้นน่ะนะถ้าใครเห็นจะเป็นรูรูเลย แล้วรูรูมันก็จะมีกะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจจริงก็ไม่อยากจะตายนะแต่ว่า ไม่ตายมันก็ไม่รวดเร็วเท่าไหร่ ฮึบ ฮึบเอ้ย มันติดไอ้ต้นจัน มันติดต้น jungle เนี่ย ผมว่าผมไปตรงนี้ดีกว่า ฮึบจึบ รู้สึกว่าสบายขึ้นเยอะเลย ตึ๊บ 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 โอเค เหยียบ checkpoint แล้วเราก็ไปข้างบน แล้วก็ไปบนอีกนิด แล้วก็ไปตึก ไปบนอีกนิดนึง ไปจนสุดยอดน้ำแข็งเลยแล้วกัน โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง เราไม่อยากจะต้องมาทิ้งชีวิตเพื่อเริ่มใหม่นะ โอ้โห น้ำแข็งมันจะลื่นอะไรปานนี้วะเนี่ย โอ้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  โอเค ไม่เป็นไรนั้น เดี๋ยวเราปีนบันไดขึ้นก็ได้ เอาเถอะ โอ้โหย ตายก็ได้ ถ้ามันจะขึ้นยากขึ้นเย็นอย่างนี้ เราก็ต้องกระโดดพาโคบนน้ำแข็ง มันยากนะเนี่ย มันยากแล้วเราก็มาได้ โอเค เราต้องไปซอกตึกตรงนู้น แล้วก็ค่อยไปทะเลทรายไปเกาะ สวรรค์หน้า โอ้ โอเค ตั้งสติไว้นะ แล้วค่อยเล่น ตึ๊บ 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 โอเค เอ๊ะ ข้างล่างมีปุ่ม ตึ๊บ บันได บันได โอ้โห ขึ้นแบบปกติไม่ได้เหรอ ต้องให้กระโดด อี ไปทางไหนดี ไปทางนี้กัน ไปทางไหนก็ไปได้หมดอ่ะ เฮ้ย อ๋อ ไปทางนี้ถูกละ ไปตรง นู้นปะ อ่ะ ไม่ใช่ก็ต้องใช่ละ โอ๊ะ มีเวที่ง่ายกว่านี้ไหมเนี่ย สงสัยจะไม่ ทางเข้าบ้านอยู่ไหนวะเนี่ย ทางเข้าบ้านอยู่ไหน ไม่มี ผมว่าเราคงเหยียบ checkpoint นะ แล้วเราก็ต้องมาโดดขึ้นใหม่ โอ้ อึ๊บ ก็รู้สึกถึงความเป็น parkour ได้ <laughs> ได้ดี เริ่มรู้สึกว่าเป็น parkour ปกติแล้ว ถ้าเราไม่เสกเวทมนต์นะ ผมว่าคงไม่ติดหัวนะ อึ๊บ อ๊บ ติด <gasps> ติดหัว เราจะไปยังไงเนี่ย โดดยังไงให้ไม่ติดหัว โอ้ ตายดีกว่าผมวนหาทางเข้าไม่เจอ เออาตาย เออาตาย นะครับ มันเป็นทางออกสุดท้ายแล้ว มันเสียเวลามานั่งปีนนี่แหละ เดี๋ยวนะ มันติดหัว แสดงว่าเราต้องยิงให้มันประสาน อึบอึบอ้าว ทีงี้ไม่ติดหัว คืออะไร ฮึบโอ้ยไม่ติดก็ไม่ถึงอะไรอะไรนี้ ผมไม่เข้าใจนะ มันไปยังไงให้ผ่านโดดก็ติดหัวโอ้ยชีวิต แทบจะเอามือกุมขมับแล้วตะโกนว่า เครียด ตอนนี้เราเริ่มโอ้ ตอนนี้ถึงอากาศจะเย็นก็จริงแต่คนเล่นนี่ไม่เย็นด้วยเลยเนี่ย อึบอึบ โอเค เอาล่ะตอนนี้เราต้องไปนั่งคิดคำนวณดีๆว่ากระโดดยังไงผ่าน คือถ้าเรายิงไม่ไกลมันก็ไปไม่ถึงถูกไหม ฮึบจึ๊บโอเค จุดๆก็กระโดดได้นะครับจึ๊บ เราจะไม่ตายเด็ดขาดโอเค ผู้ผ่านฉลุยฉุยเลย มีบันไดตรงนี้เราก็ขึ้นไป เกาะทะเลทรายนี่เราต้องมาเจอสิ่งก่อสร้างบนเกาะสกายแลนด์เลยนี่ ทางเข้าอยู่ไหนเอาอยู่นี่ แล้วเราจะขึ้นยังไงทางไปต่ออยู่ไหน มีบันไดตรงนี้อย่าบอกเราต้อง พาโคกระบองเพชรไปอ่ะเฮ้ยจริงดิ เฮ้ยมันมีเวที่เจ็บตัวน้อยกว่านี้ไหม ผมว่าคงไม่แหละคงต้องกระบองเพชรขึ้นไป โอ้โอ้ยมันเจ็บอะ โอเคเราต้องไม่กลัวเจ็บเราเป็นพ่อมด โอ้ จึ๊บ แต่เรามันไปยังไง โอเค ฮึบโอ้ เจ็บตัว อึบอึบโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยไม่เกาะบันไดวะเนี่ย ไม่เกาะบันไดเว้ย อยากจะลองสมาร์ทวิ่งจังเลย ฮึบอึบอึบโอ้ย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 อย่า อะไรขึ้นได้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา เอาแล้วนะ1 2เอ้ยเลยทำ เกิดการ control ไม่อยู่แล้วก็ตกบันได อึบโอ้โอ้เจ็บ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  ฮึบอึบโอ้มันเป็นอะไรเนี่ย มันต้องเอนตัวออกทุกทีเลย เร็ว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 ฮึบอึบอึบ โอเคถึงแล้วนะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว นี่เราต้องไต่ขึ้นอีกแล้วเหรอ โอ้โหไม่จบไม่สิ้น โอ้ยมันโอเค ถึงเกาะนู้นเมื่อไหร่เป็นอันว่าเคลียร์แล้วเนี่ย ฮึบจึบ จึบโอ้ขอผ่านขอผ่านขอผ่านเถอะ นะผมไม่อยากอ้า เกิดอาการบ้าบอแล้ว ผมเริ่มสติ ถ้าสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย โอ้เจ็บตัวอีกแล้ว อ่ะไม่เป็นไร จะได้ อึ๊บอึ๊บ รอบนี้ผมขอผ่านคือที่จะแบบผ่านไปเลยนะครับ จึบจึบอึบอึบอึบเมื่อกี้ผมกระโดดเลยกระโดดไม่ถึงนะ เอ้ย เอ้ยจบแล้ว เอ้ย อ่ะเยี่ยมมากเยี่ยมมากวิศาสตร์ เราต้องเลือกอีกแล้วใช่ไหม ระหว่าง ชีวิตคุณกับความฝันอันยิ่งใหญ่ นี่เราอยู่ที่ไหนอะ มี chest มี furnace เอ๊ะ นี่เรากลับมาบ้านเราแล้วเหรอ นี่บ้านเราเหรอ อ๋อ that's my home โอเค เฮ้ข้างหน้ามีอะไร อะไร back to hub ผมขอเดินสำรวจรอบๆก่อน นี่ชีวิตเราชิลขนาดนี้เลยเหรอ แบบมาอยู่บ้านกลางป่าไม้ ล้อมรอบไปด้วยทะเลสาบ มีชายหาดด้วย บรรยากาศน่าชิล โอเค เดี๋ยวเรา back to hub ดีกว่า ไม่น่าจะมีอะไรละ เอ้ย รู้สึกว่า อ้าว เอ้ย อ๋อ thanks for being หวังว่าคุณจะenjoy นะ สนุกนะ โอเค อ๋อ เหมือนจะเป็นแบบที่ดีที่สุดของเขานะครับ โอเค เป็นแบบนี้ก็สนุกดีนะ ผมว่ารู้สึกว่าสนุกดีนะครับ ถึงแม้ว่าจุดจะยากไปนิดนึง แต่ว่าก็สนุกดีโดยรวมๆแล้ว นะ อ๋อ มี finish ด้วย ผมอยาก เราจบด้วยสีน้ำเงินแล้วก็ต้องนี่สีน้ำเงิน โอเค ผมไม่เอาเสื้อผ้าได้ไหม เอาแค่หมวกพอดูเท่ดี finish อ้าว เดี๋ยวนี่เราต้องมาเล่นใหม่เหรอ โอ้สตาร์ทใหม่ โอเคเอายังไงว่าสำหรับแบบนี้ก็ต้องขอจบลงแล้วนะครับก็ จบลงไปอีก map หนึ่งแล้วนะครับเล่นจบแล้วนะครับถึงแม้ผมจะ งงๆว่าผมกลับมาเล่นใหม่ทำไม นะครับโอเคยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็สามารถเอา map ไปเล่นได้นะครับจะทิ้งลิงก์โหลดเอาไว้ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ใจแล้วนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เล่นต่อก็ได้